งตอน 3:30 4 โมงมันก็จะสวยกว่า ตอนเช้า มันสวยกว่าตอนบ่าย เป็นไง ร้อนเหรอ
โคตร
ก่อนที่เราจะเข้ามาคาเฟ่เขาก็จะให้เราซื้อนี้ก่อนนะคะ คนละ70 บาท
มัทฉะโกโก้
มัทฉะโกโก้นะใช่โกโก้แก้วเดียว
ได้แล้วน่ากินมาก เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายบรรยากาศข้างนอกนะคะ คือถ่ายได้ทุกที่เลยนะคะ ว่าจะเป็นตรงนั้น ร้านทุกร้านเราถ่ายได้หมด ร้านแรกจะเป็นร้านไอติม แล้วต่อไปก็จะเป็นร้านกับข้าวอะไรประมาณนี้นะคะ ร้านกับข้าวร้านโรตี แล้วก็ถ่ายรูปส่วนฝั่งตรงข้ามก็ จะเป็นคาเฟ่นะคะ นี้ตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนจะเป็นอาหารญี่ปุ่น ตัวนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนวด เป็นนวดนะคะ
ถ่ายไหมถ่าย
วันนี้ในโซนนี้ก็จะมีประมาณนี้ เลิศๆ น่ามาทุกคน เป็นไง
มาทำไมวะ
รีวิววันนี้เป็นไงบ้าง
ร้อน ร้อน
พูดดิ รีวิวอะ
150 บาท พี่น้อง พี่น้องพี่น้อง150
เพราะว่า ก่อนที่จะเข้าต้องจ่ายค่าเข้าก่อน70 บาท
70
ทุกคน
ก็หักไป70ไปนี่ก็ประมาณ80 กว่าบาทก็150
แต่ว่าอร่อยไหม
ก็
อร่อย
มัทฉะ
ไปถ่ายข้างบนปะ เดี๋ยวขอไปชาร์จแบตก่อนจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลา 3:30 นะคะ คือพอเริ่มเย็นแล้วคนเยอะกว่าเดิมมาก เดี๋ยวตอนนี้เรามาแวะชาร์จแบตเดี๋ยวสักแป๊บ เราจะพาไปถ่ายรูปชั้น2นะ เพราะว่าคาเฟ่มี2ชั้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูชั้น2นะคะ เราจะกำลังจะพาไปดูชั้น2แล้วนะคะ โอ้ ดีมาก ชั้นสองก็มีประมาณนี้ ชั้นด้านล่างก็จะมีข้างในด้วยนะ นี่ด้านล่างก็จะมีข้างในด้วย ประมาณนี้นะคะ นี่ถ้าใครจะมาก็แนะนำให้มาประมาณ 3:30 4 โมงนะคะ นี่คือแสงตอนประมาณ3:30ดีมาก แต่คนเยอะเวอร์เอาดี ประมาณนี้นะจ๊ะ คาเฟ่ก็มีประมาณนี้ ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย